โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาดูอัปเดตใหม่เลยนะครับผมในเกม Anime Last Stand นะครับอัปเดตที่ 4 เนาะก็จะเป็นอัปเดต DragonBall นะครับผมก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดกันก่อนเลยนะครับโอเคนะครับโค้ดแรกนะครับก็จะเป็นโค้ดนี้นะครับผมอัปเดต 4 นะครับกดรับไปเลยนะครับ แต่นี่ผมกดรับแล้วนะ แล้วอีกอันนึงนะครับก็จะเป็น FUSIONEVOLUTION นะครับกดรับเลยนะครับ แต่ผมกดรับแล้วนะเหมือนเดิมนะครับ อีกโค้ดหนึ่งนะครับ Goodbye Mash นะครับก็คือ Mash เนี่ยได้ถูกเอาออกจากตู้ไปแล้วนะครับผม อีกอันนึงนะครับก็จะเป็น TheGoat นี่นะครับผมเนี่ยโค้ดเนี่ยมันก็จะได้ตัวละครนี้มานะครับ นี่นะครับผมอันนี้คือตัวละครที่ได้มาจากโค้ด The TheGoat นะครับผมก็เป็นนี่นะครับ The Trio Celestial นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้เนาะ แล้วมันก็จะมีอีก 2 โค้ดนะครับที่เป็นโค้ดล่าสุดแล้วก็โค้ดก่อนอัปเดตนะครับผม อันนี้นะครับผมอันนี้อัปเดต4 Hyper นี่นะครับผมตามนี้เลยเนาะ แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งนะครับก็จะเป็น นี่นะครับอีกโค้ดหนึ่งก็จะเป็น GlitchFix นี่นะครับผม ก็ได้ทั้งหมด 750นะครับแล้วก็ได้ไอเทมมานะครับน่าจะเป็น นี่แหละดอกไม้เนี่ยเนาะรีนะครับ โอเคนะครับผมแล้วในอัปเดตนี้มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมอันแรกเลยนะครับในตู้แบนเนอร์นะครับ แบนเนอร์ก็จะมีตัวใหม่มานะครับอยู่ประมาณ2ตัวนะครับก็คือ นี่นะครับ Android นี่นะครับผม Robot 12 นะครับหรือว่า Android 12 อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็สามารถ EVO ได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับว่าของ EVO เนี่ยหาได้จาก ที่ไหนบ้างนะครับแล้วก็ของ EVO เนี่ยเป็นอะไรบ้างนะครับ นี่นะผมของ EVO ก็จะใช้ตัวมันนั่นแหละตัว1ตัวนะครับแล้วก็ candy 10 อันนะครับแล้วก็ Spirit Shard นะครับใช้อยู่ที่15 อันนะครับ นี่นะก็จะเป็น EVO เป็น Super Robot 12 นะครับโอ้โหเป็นกรอบแดงเลยนะเป็นแบบ Ultimate นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในตู้นะครับก็จะเป็นโกฮังเนาะแต่ผมยังสุ่มไม่ได้ไงคือเพชรตอนนั้นคือเพชรยังไม่มีไงเป็นโกฮังนะครับแต่ไม่สามารถ EVO ได้นะแต่สามารถตีแอร์ได้นะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ในตู้แบนเนอร์เนี่ยมันก็จะมีตัวละครที่ถูกเอาออกไปนะครับ ก็คือมัชนั่นเองนะครับเป็นตัว Ultimate เนาะที่ถูกเอาออกไปนะครับแล้วก็มาเสริมแทนด้วยการเอาพิโกโร่ Ultimate นะครับเข้ามาแทนมัชนะครับผมเป็นระดับ Ultimate เดียวกันเนาะก็คือระดับ ความหายากก็น่าจะเท่ากันนะครับแต่ไม่รู้ว่าความสามารถน่าจะเก่งเท่ากันหรือเปล่านะครับ คือผมยังไม่ได้ผมยังสุ่มไม่ได้ไงทั้งมัชทั้งพิโกโร่ก็คือยังสุ่มไม่ได้นะครับเสียเพชรไปเยอะมากเลยนะแต่ก็ยังไม่ได้นะ โอ้โหน่าเศร้าเลยเกมนี้ นะแล้วก็ ประตู portal เนี่ยจะไม่สามารถหาได้แล้วนะครับผมในอัปเดตนี้เนาะส่วนเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวละคร ระดับ Legend ที่สามารถ EVO ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าก็จะมีตัวนี้นะครับ2ตัวนี้เนาะที่ผมเอามาโชว์ในนี่ช่องนี้เลยนะครับ โบคูกับเบจิต้านะครับโกคู แต่มันเขียนเรียกว่าโบคูอ่ะ โกโบโอ้เห็นเข้าผมยังเยอะเลย นี่นะครับโบคู Ultimate นี่นะ เราสามารถหาได้จากเนี่ยเอามา 1 ตัวนะครับ แล้วก็ของ EVO เนี่ย ฮาโลเนี่ยนะครับ นี่นะ มันเหมือนเป็นมงกุฎบนหัวเนาะประมาณนั้นอะ วงแหวนบนหัวแบบคนตายอะนี่นะครับ แล้วก็จะ EVO เป็นโกคูนะครับ ใช้ Spirit Shard อยู่ที่ 35 นะครับ ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเบจิต้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูเบจิต้าเลยนะครับ อีโวประมาณนี้เนาะ จะเป็นเวจิต้ามาจินนะครับ ใช้เวจิต้าซูเปอร์1ตัวนะครับ แล้วก็ใช้ไอ้ อันนี้คืออะไรไม่แน่ใจนะ ดูไม่ออกมันจริงๆ <laughs> ก็หาได้จากด่าน6นะครับ ลืมบอกนะ หาได้จากด่าน6นะครับ ด่าน6เอ้ยเดี๋ยวด่าน6นามิกนะครับ แล้วก็ระดับความยากนี่ไม่แน่ใจนะว่าปกติหรือว่า Nightmare นะครับ แต่ผมลง Nightmare นะ คือมันได้เพชรด้วยแล้วก็ได้เลเวลด้วยนะครับ Spirit Shard ก็ใช้เหมือนกันเลยนะครับ35เนาะ เดี๋ยวเรามา EVO กันเลยดีกว่านะครับ เนาะ เดี๋ยวเราเลือกตัวละครที่จะ EVO นั้น เดี๋ยวเรา EVO ตัวนี้เลยกันละกัน นี่นะครับ กด EVO เลย 75 นะครับ ได้เป็น ฮะ โบคู Ultimate เดี๋ยว เอ้า มันบ้าก่อนทุกคน คือผม EVO ไป1ตัวไง แต่มันได้2ตัวเลย เดี๋ยวผมขอดู โกคูก่อนนะ ไม่แน่ใจว่าของ EVO จะหายไปพร้อมกันไหมของ EVO หายไปพร้อมกันนะครับ ก็แปลว่า มัน EVO ตัวหนึ่งแล้วมันก็ไป EVO อีกตัวให้เราเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันทำเพื่ออะไรนะครับ โอเค ไม่เป็นไรเนาะ ก็ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับโบคู Ultimate นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ หน้าตา คร่าวๆนะครับ นี่เหมือนเกมนี้มันจะทำตัวละครมาซ้ำๆกันเยอะเกินไปนะผมว่า เนี่ย คือเนี่ยมันก็คือโกคู Ultimate ใช่ไหมล่ะ แล้วก็มันจะมีเนี่ย The Trio อ่ะ คือนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำมาซ้ำกันทำไมไม่แน่ใจนะ นี่คือมี3ตัวนะ มีโกคูร่างซุปเปอร์ไซย่า3แล้วก็มีเบจิต้าร่างมาจินนะครับ แล้วก็โกฮังร่างเซลภาคเซลอ่ะ โกฮังร่างขั้น2อ่ะ ซุปเปอร์ไซย่าขั้น2นะครับ เดี๋ยวเรามาดู เบจิต้าร่างมาจินนะครับร่างแบบเดียวๆนะฮะ กดไปที่วิวนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับ ระดับ Celestial เหมือนกันเลยนะ แล้วเราก็สามารถ EVO ไปได้อีกหนึ่งขั้นนะครับโดยการใช้ของนี่นะฮะ ก็คือใช้2ตัวนี้แล้วก็ใช้ ต่างหูนะครับทั้งข้างซ้ายกับข้างขวานะครับผมโปตาล่านั่นเองแล้วก็ใช้ Spirit Shard เนี่ยอยู่ที่25นะครับแล้วเราก็จะได้ตัวนี้เลยนะครับผมเป็นเบจิโต้นะครับผม EVO เลยแล้วกันนะครับอย่ารีรอนะครับเรียบร้อยครับ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเบจิโต้นะครับระดับ Celestial หรอ เอ้ยเดี๋ยว EVO ได้อีกขั้นหนึ่ง จิบ้าละ ยัง EVO ได้อีกขั้นหนึ่งอยู่ จากเบจิโต้ร่างเฉยๆเป็น ซูเปอร์เบจิโต้ป่ะโอ้โหแล้วต้องใช้ดราก้อนบอล ตามนี้เลยนะ แล้วก็ใช้ มันจะมีบอล1-7 ดาวเนี่ยไอ้ลูกบอลเนี่ยก็หาได้จากด่าน6นะครับของดาวนาเมกเนาะระดับความยากอยู่ที่ Nightmare นะครับกด EVO ไปเลยนะครับผมเราก็จะได้ไปที่เรียบร้อยนะครับซูเปอร์เบจิโต้นะครับระดับ Ultimate นะฮะ อีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถ EVO ได้นะครับผมก็เป็น The Trio เนาะ นี่นะครับเรากดเข้ามาดูแป๊บนึงนะ ผมกดล็อกไว้ เอ้ยไม่ใช่มันกดอยู่ในทีม นี่นะครับ ก็ของ EVO ก็สามารถหาได้นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ ใช้ลูกแก้วนะครับทั้งหมด7ลูกเนาะ แล้วก็ใช้ของ EVO เบจิต้า1อันแล้วก็ของ EVO โงโกคูอีก1อันนะครับผมก็จะเป็น The Squad นะครับผมไม่แน่ใจว่า4คนหรือเปล่า นะครับก็ประมาณนั้นเนาะ ของ EVO นี่ผมยังไม่ครบอีกนะ โอเคนะครับก็สรุปอัปเดตนี้นะครับผมก็จะมีตัวละครที่มาใหม่ทั้งหมด2ตัวนะครับก็คือ โรบอทเนาะแล้วก็โกฮังนะครับส่วนตัวที่สามารถ EVO ได้นะครับก็จะมีโกคูร่าง Legend แล้วก็เบจิต้าร่าง Legend นะครับแล้วก็จะ EVO เป็น อีกร่างหนึ่งนะครับเป็นโกคูร่าง3เนาะแล้วก็เบจิต้าร่างมารนะครับแล้วก็เอา2ตัวนั้นมาฟิวชั่นกันอีกทีนึงให้เป็นเบจิโต้ ร่างธรรมดานะครับแล้วก็เอาเบจิโต้ร่างธรรมดาเนี่ยไป EVO อีกทีนึงนะครับก็จะเป็นซูเปอร์เบจิโต้นะครับ ก็มีประมาณนั้นนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับส่วนโรบอทเนี่ยก็สามารถ EVO ได้เหมือนกันแต่ของ ไอ้ candy เนี่ยมันหาได้จาก challenge นะครับ ส่วนลูกแก้วดราก้อนบอลแล้วก็ของ EVO เบจิต้ากับโกคูเนี่ยหาได้จาก ดาวนามิกนะครับ Act ที่6นะครับ ระดับ Nightmare เนาะก็เป็นระดับยากสุดแล้วก็ได้เพชรด้วยได้เลเวลด้วยนะครับ ก็มีประมาณนั้นนะครับผมสำหรับอัปเดตนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็มีโค้ดเข้ามาใหม่นิดนึงนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ